สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ พบกับ พบกันทางช่องพลายโดมแอนพังแม่เงิน Channel นะคะ วันนี้เรามี ภารกิจพาน้องๆเดินเล่นนะคะ วันนี้ว่างนะคะแม่ๆคะ เดี๋ยวเราจะพาพลายโดมและพังแม่เงินเดินกินหญ้ารอบๆสวนของเรานะคะ นี่ค่ะ พลายโดมแม่เงินเดินกินหญ้านะคะ วันนี้จะพาน้องๆเดินเล่นรอบๆสวนนะคะ ปางที่เราอยู่นะคะ ข้างๆปางที่เราอยู่นะคะ ธรรมชาติไหมคะแม่ๆคะ วันนี้มีพ่อควานอีกหนึ่งคนนะคะ มา ขี่ช้างให้ค่ะ วันนี้เราพาก็เลยมีเวลาพาน้องๆเดินเล่นกินหญ้านะคะ รอบๆสวนนะคะ ก็ฝนช่วงนี้ฝนไม่ตกค่ะ หญ้าก็จะเริ่มแห้งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะคะ พ่อควานคนใหม่ค่ะ น้องชายเองนะคะ วันนี้มาไม่มีงานนะคะก็เลย
อ่าไปน้ำมันเลยไปในใน ไปอ่ะ เออเดี๋ยวสองคนนึง
ให้พาน้องๆขี่ช้างเดินเล่น
อ่าคุยกันอะไรเออ เอาไปเรื่อยๆไปเลยไปไปเลยดิ ไปไปเนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ พ่อควานมาสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ
พาน้องมาคลายเครียดเราวันนี้ครับคลายเครียดเดินกินหญ้าสบายๆเลยครับ วันนี้ว่างครับวันนี้ เสร็จภารกิจทุกอย่างแล้วก็พาน้องมาเดินเล่นครับวันนี้ กินหญ้าคลายเครียดออกกำลังกายไปด้วยครับ ว่าจะให้แม่ควานขี่ก็ไม่ควานไม่กล้าขี่
ไม่ควานไม่กล้าขี่นะคะ กลัว เดี๋ยวเราจะพาน้องกินหญ้าสักประมาณ ยี่สิบนาทีค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงกว่าๆนะคะ แดดก็ไม่มีแดดแล้วนะคะ ถ้ามีเวลาก็จะพาน้องเดินเล่นเรื่อยๆนะคะ กินหญ้ารอบๆสวน เพราะว่าสวนเราก็หญ้าเยอะนะคะ เว้ย แตนแก้วบ่ แตนแก้วโอเค
หาหรอ แต่สักเองให้ให้ฟัง
บรรยากาศรอบๆสวนนะคะ เขียวขจีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ปะปะฮุเจี๊ย ปะฮุ
เขาจะได้ใครคิดอย่างเราเขาจะมาใจยังยังใจอยู่เลยอยู่ แล้วอยู่ที่มันก็เคลียร์เลย
นี่หุยไปไหนไปไหนกับปอ
ก็เคลียร์เลย อยู่เยอะเนี่ยเอา หายบ่เลย หายบ่เคลียร์แล้วเขาจะได้เลย นี่เลย
ปะหุจีให้เออบันเนี่ยปอ
แต่เจ้าที่เจ้าที่โอ้เต้นเจ้าที่ว่า
เท
วันเลยที่วัดเลย
เจ้ามุดจิกลูไว้
อ๋อแล้วพาส่งเลย งานส่งธรรมชาติ แต่ที่เมียเจียไปใช้เลยที่เมียกันดี ป่าดีตรงเลยไปมาตื้อนั่นไป
หญ้าที่อยู่ข้างหน้าน้องๆนะคะ เป็น เขาเรียกหญ้า
เจ้าดูพระเจ้าหาดู
เขาเรียกเหมือนเหมือนหญ้าต้นข้าวแหละแต่เป็นเป็นใบใหญ่นะคะหญ้าพันธุ์ชนิดนี้น้องช้างจะไม่กินนะคะ มันจะมีรสขม หญ้าพันธุ์นี้น้องช้างจะไม่กินนะคะ
จ่าบลักเยี่ยมอยู่
จะพาน้องช้างไปเดินเล่นข้างๆ สวนให้แม่ๆดูบรรยากาศรอบๆสวนของเราด้วยนะคะ ไอ้คัดบ่เจ้า ที่ปลายจากูมันกี่ หลายๆบอก
เปรียบเจ้า
วันนี้น้องชายมาขี่ช้างให้นะคะ น้องชายแม่ควานเองนะคะ ปกติน้องชายจะทำงานก่อสร้างกับพ่อนะคะ วันนี้งานหมดค่ะ ก็เลยบอกน้องชายว่าพา น้องช้างมาเดินเล่นหน่อย
หรือท่านผู้ฟังสนใจเกี่ยวกับทางด้านโฆษณาประชาสัมพันธ์โทรมาที่เทพธัญญา
ถ่ายลมเนี่ยเลยนะฝน
โทรศัพท์
ฮะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ถ่ายยูทูบลมเนี่ยเลย
หก
ผี
เจ็ด หก เก้า
อาจีเลย
เออตอบรู้เด้อเออ
เดี๋ยวจะพาน้องมากินน้ำก่อนนะคะ กินหญ้าได้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาน้องช้างไปกินน้ำก่อน อาบน้ำช่วงเย็นๆนะคะ ให้น้องช้างนะคะ
ครับครับ
บะกีบะจับไม่มากลึงจ่วย
ครับ
บรรยากาศช่วงค่ำๆนะคะ ห้าโมงเย็นกว่าแล้วค่ะ
ครับ เอา
พ่อควานอาบน้ำให้นะคะ
ครับครับ เออ ถ่ายแม่งขึ้น เออทำไม่ไทยไม่นอน สั่งงานแล้วเนี่ย
แม่เงินกินน้ำใหญ่เลยนะคะ ทางแม่เงินเขาชอบกินน้ำทางสายยางนะคะ แม่แม่คะ เขาจะชอบกินน้ำที่ไหลออกมาใหม่อะค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ส่วนพลายโดมก็ชอบน้ำที่แบบ
ตั้งตั้ง
เหมือนไม่ทันใจค่ะ เหมือนใจร้อน ถ้าน้ำอยู่ในที่รองๆไว้เขาก็จะกินเลยค่ะ
ตั้งเร็ว โอ้ยเนาะตั้งกดลูก เข้าที่หน้าตัว ตั้งเรือ ครับ
โกงปลายก็ละเจ้า
ป่าไฟจอด ครับ จากตัวอะไรนี่ตัวตัวอะไรที่
กินหญ้าเสร็จแล้วก็พอพามาอาบน้ำกินน้ำนะคะ
เอา โอ้มามา มา เรื่องกิน เฮ้ย เดี๋ยวกิน
หลังจากที่เราให้น้องทานน้ำเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องไปเข้าที่นอนนะคะ
หมดทุกวันเลยบ๊ายบายเลย
สวัสดีแม่ๆแล้วสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเลยหมดทุกวันบ๊ายบาย เออ
จับหางกันเดินเลยนะคะ ภาพแบบนี้เราไม่ค่อยได้เห็นนะคะ เพราะว่าพ่อควานคนเดียวนะคะ จะไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ วันนี้เราน้องชายว่าง เราก็เลยพาน้องชายพาช้างเดินเล่นหน่อย ถ้าว่างๆเดี๋ยวเรา จะพามาเดินเล่นให้แม่ๆดูบ่อยๆนะคะ ไอแตนมาเออเจ้าขี่ ไอแตนหมอเออ คือไอแตนมาอียิง ฮะ
Rồi. À này, rồi gì mất? À mà nhìn nhung ơi này. Là không ra đi một đâu. Ờ rồi. Rồi.
ตัดดอกไปไหนเลยมั้ง
Mà
นี่
sao rồi, sao rồi này.
เดี๋ยวเราเอาแม่เงินมาผูกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาพลายโดมไปมัดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ๆนะคะ
Yo,
ที่ติดตามรับชมช่องของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาน้องๆไปทำอะไรอีกฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ